กล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องประมวลผลรวมนะคะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Layout นะคะ โปรแกรมที่เราใช้ในการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ หรือว่าโปรแกรม Resection ค่ะ การหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ ส่วนของสเปคกล้องนั้นนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งก็มีกล้องประมวลผลรวมนะคะ อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่จะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ กล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องประมวลผลรวมนะคะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานครบทุกรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Layout นะคะ โปรแกรมที่เราใช้ในการวางผังวางหมุดนั่นเองนะคะ หรือว่าโปรแกรม Resection ค่ะ การหาค่าพิกัดจุดตั้งกล้องนะคะ และยังมีโปรแกรมการหาค่าความสูงนะคะ การหาค่าระยะห่าง และโปรแกรมอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ค่ะและสำหรับกล้องตัวนี้นะคะ จะเป็นกล้องยี่ห้ออะไรรุ่นไหน เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ กล้องประมวลผลรวมตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Topcon รุ่น GTS 102N ค่ะ กล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องประมวลผลรวมมือ 2 นะคะ ที่มาพร้อมฟังก์ชันนะคะ สามารถตอบโจทย์ทุกงานสำรวจได้เลยค่ะ และในส่วนของสเปคกล้องนั้นนะคะ จะมีอะไรบ้างเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Topcon รุ่น GTS 102N ตัวนี้นะคะกำลังขยายนะคะจะอยู่ที่ 30 เท่านะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเลนส์ปากกล้องนะคะ จะอยู่ที่ 45 มิลลิเมตรค่ะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ จะอยู่ที่ 1 องศา 30 ลิปดาค่ะ มองเห็นภาพชัดใกล้สุดจะอยู่ที่ 1 เมตรนะคะ สามารถวัดระยะกับเป้าปริซึม 1 ดวงนะคะ จะอยู่ที่ 2,000 เมตรค่ะ ค่าความถูกต้องมาตรฐานนะคะ บวกลบ 2 มิลลิเมตรค่ะ ระบบอัตโนมัตินะคะ ชนิด Liquid Draw Axis ค่ะ ค่าความถูกต้องในการอ่านมุมนะคะ จะอยู่ที่ 1 ฟิลิปดาค่ะ ค่าความละเอียดของมุมราบและมุมดิ่งนะคะ จะอยู่ที่ 5 ฟิลิปดาค่ะ หน้าจอแสดงผลนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอ LCD 2 หน้าจอนะคะ พร้อมปุ่มควบคุมการทำงานค่ะ กล้องส่องหัวหมุดนะคะกำลังขยายนะคะ จะอยู่ที่ 3 เท่านะคะ สามารถบันทึกข้อมูลนะคะได้ 24,000 ข้อมูลเลยค่ะ และยังโอนถ่ายข้อมูลนะคะ ผ่านคอมพิวเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ พลังงานแบตเตอรี่นะคะ 2,460 มิลลิแอมป์นะคะ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะคะ 8 ชั่วโมงต่อก้อนเลยค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็นสเปคกล้องทั้งหมดนะคะของ TOPCON รุ่น GTS 102N ตัวนี้ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจรุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้ค่ะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาแนะนำอะไรดีๆ อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ